จริงไหมล่ะ
ไม่ตอบไม่เสียง เรามีคุณก็แพ้เราได้
จริงครับต้องรอดูเอาครับ สวัสดีนะครับรอลุ้นเรื่องราวดีๆจริงจริงจริงทุกคนรอลุ้นไปเรื่อยๆครับ
หือ
<coughs> สวัสดีครับสวัสดีใครเพิ่งเข้ามานะครับสวัสดีครับมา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  ขายของกันต่อนะครับ
หือ
สวัสดีครับ เดือนนี้ สั่งเซรั่มกับน้องนุ่นไปขนส่งตีของกลับเฉยเลยอ้าว ทำไมนะ สบู่ถูหน้าได้ไหมได้ทั้งตัวเลยครับได้ทั้งตัวเลยนะครับ เดือนนี้เห็นตารางงานกันแล้วใช่ไหมครับทุกคน เดือนนี้เต็มเดือนนะเดือนนี้ไม่มีวันที่ว่างเลยนะครับ เต็มเดือนแบบครบทุกวันเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนเรื่อยๆนะครับ สบู่กับเซรั่มใช้ดีมากขอบคุณมากครับใครหมดแล้วกดได้เลยนะ วันก่อนเพิ่งสั่งของกับกิดดาไปเพิ่งมาส่งค่ะเอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร สงสัยหาบ้านไม่เจอเอา อืมเขาต้องหาเจอหรือเปล่าครับหรือไม่เขาก็ต้องโทรหาเราไหม สั่งไปแล้วห้าซองขอบคุณมากครับ สิบแปดเล่นที่ไหนอ่าเรามีตารางงานให้ดูนะครับ เรามีตารางงานให้ดูนะครับ อยู่ใน ในช่องเราก็มีนะครับเราเราโพสให้ดูทุกเดือนเลยนะครับ จะ save เก็บไว้ก็ได้นะทุกคน save ไว้บันทึกไว้แชร์ไว้อะไรไว้ก็ได้ครับ อ่า
แต่ว่าคลิปหายหมด วิ่งไปไหนไม่รู้
ใช่ครับสิบแปดเล่นที่
อยู่นี่แหละ
ชลบุรีนะครับสวัสดีครับสั่งสบู่แล้วขอบคุณมากครับ
เกี่ยวแล้วไปนานได้แล้วครับเป็นชั่วโมง
<coughs> ใช่ ดูตารางงานที่คุณนุ่นแชร์ไว้ก็